สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วและช่อง MYCUP Channel นะคะ วันนี้มีเมนูเครื่องดื่มมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่อิ๋วจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูนมเหนียวชาไทยค่ะ ขั้นตอนง่ายมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ทำได้รวดเร็วมากๆ และใช้วัตถุดิบเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นเองค่ะ ก่อนจะไปชมวิธีการทำนะคะ พี่อิ๋วฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปและไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆของช่อง MYCUP Channel ค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ ผงชาเย็นของอี้เหวินนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ นมข้นหวาน ห้าสิบมิลลิลิตร และนมสดเมจินะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเรามาดูผงชาไข่มุกนะคะ ผงชาไทยของอี้เหวิน เราก็ตักลงแก้วไปเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ กลิ่นเขาหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นค่ะ พี่อิ๋วก็เติมนมข้นหวานค่ะ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เราก็กวาดออกจากแก้วให้หมดนะคะ แล้วเราก็ผสมค่ะ นมข้นหวานกับผงชาไข่มุกนะคะ เป็นผงชาไทยค่ะ นี่ค่ะ เราก็คนผสมให้เขาเข้ากันค่ะ วิธีนี้นะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการทำแป๊บเดียวค่ะ นี่ค่ะ เราคนผสมไปแป๊บเดียวนะคะ เขาก็เริ่มเหนียว แล้วก็รวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ แล้วก็เหนียวหนืดขึ้นมาแบบนี้ นี่ นมเหนียวของเราใช้เวลาในการทำไม่นานนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญสีสวยแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนเราจะไปเสิร์ฟใส่แก้วค่ะ พี่อิ๋วก็จะตกแต่งขอบแก้วด้วยนมเหนียวชาไทยของเราค่ะ ราดไปที่ขอบแก้วด้านในเลยค่ะ ใช้ช้อนปาดไปรอบๆนะคะ ให้เขาเป็นลวดลายค่ะ ก็เพิ่มสีสันความน่าทานให้กับเครื่องดื่มของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่อยู่ก็จะไปเติมน้ำแข็งมานะคะ เติมน้ำแข็งมาเต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ แล้วพี่อยู่ก็เทนมสดเมจินะคะ ลงแก้วไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะได้ความหวานจากนมข้นหวานนะคะ แต่ว่าใครชอบหวานมากๆก็สามารถเติมน้ำเชื่อมลงไปในนมสดเมจิได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะราดท็อปด้านบนด้วยนมเหนียวชาไทยของเรานั่นเองค่ะ ราดลงไปเลย ทำง่ายมากๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น่าทานมากๆด้วย สูตรนี้นะคะก็จะเหมาะกับร้านที่แบบว่า ไม่ได้ทำนมเหนียวไว้ในปริมาณเยอะๆนะคะ หรือแบบว่านานๆทีลูกค้าจะมาสั่งนมเหนียว เราสามารถใช้สูตรนี้นะคะทำขายให้ลูกค้าได้เลย นี่ค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับเมนูนมเหนียวชาไทยหรือนมเหนียวชาเย็นนั่นเองค่ะ หรือเพื่อนๆจะทำให้เด็กๆทานที่บ้านก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก่อนจะทานนะคะ ผสมให้นมเหนียวกับนมสดนะคะ เข้ากันก่อนนะคะ ไม่งั้นรสชาติเขาก็จะแยกกันค่ะ และท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่อยู่ก็มีการคำนวณต้นทุนต่อแก้วมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ พี่อยู่ก็มาแบ่งปันเป็นแนวทางค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ และพี่อยู่ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิป และไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆของช่อง MYCUP Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ